นิทานเรื่องเมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปัน ตอนที่ 1 มาวินกับเกมใหม่ ณ หมู่บ้านดิจิทัลที่เต็มไปด้วยหน้าจอและสัญญาณอินเทอร์เน็ต เด็กชายมาวินเป็นที่รู้จักกันดี ในเรื่องความเก่งกาจในการเล่นเกม เขามีเกมใหม่ล่าสุดที่ทุกคนอยากเล่น และเขาก็ภูมิใจกับมันมาก เมื่อเพื่อนๆมาขอเล่นด้วยมาวินมักจะตอบว่า ไม่หรอก เกมนี้ยากเกินไปสำหรับนาย หรือฉันต้องฝึกเองคนเดียวให้เก่งที่สุด ตอนที่ 2 ความเหงาของมาวิน มาวินใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับการเล่นเกมคนเดียว เขากลายเป็นผู้เล่นที่เก่งที่สุดในหมู่บ้าน แต่กลับไม่มีใครอยากเล่นด้วย เพื่อนคนอื่นๆ พากันไปเล่นเกมที่สามารถเล่นด้วยกันได้ แม้จะไม่ใช่เกมใหม่ล่าสุด แต่พวกเขาก็มีความสุขที่ได้อยู่ด้วยกัน มาวินเริ่มรู้สึกเหงา และสงสัยว่าทำไมเขาถึงไม่มีความสุขอย่างที่คิด ตอนที่ 3 เมล็ดพันธุ์แห่งการแบ่งปัน วันหนึ่งคุณยายของมาวินเห็นหลานชายกำลังนั่งเล่นเกมอยู่คนเดียวคุณยาย จึงนำเมล็ดดอกทานตะวัน2-3เมล็ดมาให้มาวิน แล้วพูดว่าหลานจ๋าเมล็ดพันธุ์เหล่านี้จะเติบโตได้สวยงามที่สุดก็ต่อเมื่อมันได้อยู่รวมกันลองปลูกดูนะ ตอนที่ 4 การเปลี่ยนแปลงของมาวิน มาวินคิดถึงคำพูดของคุณยายเขาตัดสินใจชวนเพื่อนๆมาที่บ้านและเสนอให้ทุกคนเล่นเกมใหม่ของเขาด้วยกัน เขาสอนวิธีการเล่นและช่วยให้ทุกคนสนุกไปกับเกมด้วยกันเป็นครั้งแรกมาวินรู้สึกมีความสุขอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ตอนที่ 5 สวนแห่งความสุข หลังจากนั้นไม่นานมาวินและเพื่อนๆก็ช่วยกันปลูกเมล็ดพันธุ์ทานตะวันที่คุณยายให้มาทานตะวันเหล่านั้นเติบโตเป็นสวนที่สวยงามและสดใสเหมือนกับมิตรภาพของพวกเขาที่เบ่งบาน เพราะการแบ่งปันมาวินได้เรียนรู้ว่าความสุขที่แท้จริงคือการได้แบ่งปันสิ่งดีๆให้กับผู้อื่นไม่ว่าจะในโลกดิจิทัลหรือโลกแห่งความเป็นจริง ข้อคิดสำหรับเด็กยุคใหม่ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการแบ่งปันสิ่งที่เรามีไม่ว่าจะเป็นของเล่นความรู้หรือแม้แต่เวลาของเราจะนำมาซึ่งความสุขที่ยิ่งใหญ่กว่าการที่เราเก็บไว้คนเดียวโลกดิจิทัลทำให้เราเชื่อมโยงกันได้ง่ายขึ้นแต่การสร้างมิตรภาพและความสุขที่แท้จริงยังคงต้องอาศัยการแบ่งปันและการมีปฏิสัมพันธ์ร่วมกัน